รอบนี้ก็บ่กินเนื้อเฮาอุตส่าห์ซื้อปลาควายใหญ่มาไว้ว่าให้เยซูกิน ก็บ่ได้กินซ้ำมื้อเช้านี่เอาไปปล่อยไปนะ
โอ้ยมันก็ตัวใหญ่กว่าบาดเนาะ
มันสั่งคัก
ตัวใหญ่โพดเนาะก็บ่กล้าฆ่ามันแล้วเนาะ
คันเจ้าสิเป็นคนดีแบบนี้อะไปดีอยู่หม่องอื่นซะเด้อข่อยเงือดหลาย
กินปลาข้อน้อยยังกินได้บ่
กินตัวน้อยๆเขาละคันอยากคือบ่ขายข่อยซั่นน่ะมื้อเช้าอะ
เอ้าสามที่มื้อเจ้าจะมาบ้านเทื่อนึงเนาะข่อยให้เจ้าเฮ็ดให้กินตัวเนาะ
มันตัวใหญ่ก็เลยบ่ขา
ก็ทนให้ก็ว่าไปอยู่วัดตัวเนาะ
คันข่อยไปอยู่วัดบัดนี้ได้ถามหาเด้ล่ะ
เอาผัวใหม่แล้ว
แว่นก็แว่นใหม่เด้อมื้อนี้
เนาะตัดแว่นตากับบ่จนอีกแล้ว จนอีกแล้ว
เป็นหยังคือว่าซั่น
เงินโอนออกมาได้พันหาแม่ก็เสียเงินตามเคยนี่เสียเงินตามเคยเนี่ย
โอ้ผลพลอยได้ตัวนี้
แอปแอปธนาคารมันบ่ให้นั่นอีหลีแหมกดรหัสที่ที่หาเที่ยก็ขึ้นเป็นสีแดงแหมเขาอยู่ตัว
อือ เสียเปรียบเบิดอีกกู
เขาอยู่เราไปนำขนาดนี้เด็กๆบุ
นาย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 
ผู้หนึ่งพกเงินสดผู้หนึ่งบ่พกเงินสด
นายนาย